สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมเยียนในช่วงเช้านะครับ ไม่เคยเห็นเลย เท่าที่ผมมาอยู่ที่นี่หลาย ๆ ปีเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นนั้นก็คือเอ่อบริเวณด้านนี้จะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติพอสมควรนะครับ เอ่อพันธุ์นี้ถ้าเกิดแบบบ้านนอกเขาเรียกว่าแรนนะแต่แถวนี้เขาน่าจะเรียกว่าตะกรวดหรือตัวเฮ่หรือตัวเงินตัวทองนะครับ แต่ตอนนี้ฮะเขาไม่ได้มาพื้นต่ำนะเขามาสูงเลยครับ อยู่บนต้นไม้นู่นเลยครับ เห็นไหมครับนู่นเลยครับนู่นเลยครับ นั่นแหละครับต้นต้นจามจุรีเลยฮะ นะครับ แสดงว่าในบริเวณบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ มีทั้งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความร่มรื่น เอ่อเมื่อสักก่อนปีใหม่ ผมก็ไม่เคยเจอเช่นกันนะฮะงูเข้าบ้านนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นงูเห่านะฮะแต่ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่างูเห่าลักษณะนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าปีนตรงรั้วหลังกำแพงตรงนี้เลยครับ ตรงรั้วที่มีสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงิน ความยาวขออภัยนะครับสองเมตรครึ่งฮะ ผมเองนั้นแทบจะอยู่ติดบ้านไม่ได้โดยเฉพาะบริเวณนี้เนี่ยผมวิ่งพล่านเลยนะครับ นั่นคือความรู้สึกค่อนข้างจะกลัวเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานพอสมควร แต่ไงก็แล้วแต่เขาบอกเขาบอกว่าต่างคนต่างอยู่ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราก็เลยให้มีการปรับปรุงพื้นที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านเอ่อซ้ายมือของตัวบ้านด้วยนะครับเป็นของเพื่อนบ้าน ซึ่งมาเอ่อปลูกเอ่อต้นไม้นานาพันธุ์ต่างๆนะครับและด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ ปรับปรุงสถานที่ไว้ค่อนข้างจะเอ่อสะอาดสะอ้านตลอดจน เรื่องของเอ่อต้นไม้ที่ตัดและรกรุงรังเนี่ยนะครับก็เคลียร์พื้นที่ให้มากที่สุดเขาบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ครับให้มีความผาสุกอิ่มสุขเปี่ยมสุขให้มากที่สุดนะครับ วันนี้ครับเพื่อนบ้านมาทักทายเขาบอกว่างวดนี้ปีนี้ปีกระต่ายทองคำเนี่ยคงจะร่ำรวยมั่งมีสีสุขตลอดไปครับสวัสดีครับทุกท่านครับ